ปูให้อีกแล้วค่ะ
ให้ยัง
ให้โชคให้ลาภให้ประกอบ
<laughs>
ให้ประกอบไปตำส้มตำ
ให้ทั้งเลขให้ทั้งประกอบเลยบ่นี่
ใช่ค่ะ ที่ขอมานี่กับว่าท่านผาดเนาะ
ครับ
เลขฟ้าแน่เลขโอ่งแน่เลขทูบแน่เนาะ
ครับ
ว่าท่านได้ผาดได้เนาะเลขสารปู่เเดงย่าบุญเนาะ
ในโอ่งในโอ่งนี่ก็มาดู โอ่งทองคำกับ เงินโอ่งทองคำกับโอ่งเงินนี่ครับ
เบรกเห็นตัวใดนะเมื่อกี้องค์องค์ทองคำ
เห็นหกหนึ่ง
อ๋อตัวเดียวเลยบ่
ครับ แม่นครับ
อ๋อหกหนึ่งระหว่างเก้าหนึ่งเนาะ
ครับ
แม่
เห็นตัวเดียวอุ้ย อุ้ย
ท่านผู้ชม
ตกใจ
ตกใจเว้ย
ตกใจหมดทุกคนค่ะปานเสียงระเบิดเนาะ
สาธุ ไอไอรอบที่ผ่านมาก็
ตกเลขออก
บักกอกตกใจ
เออตกตกตอนที่ว่าพอเนาะ
ตรงๆพ่อบอกแล้วคำเเก้วบอกว่า ปูให้ประกอบไปกินประกอบกระลน
ครับ อันนี้ดังแห้งจัง
อุ้ย
อันนี้แบบ
สาธุสาธุสาธุ
ตกใจยาวเลย
ปู่ย่าครับ งวดนี้ขอเต็มเต็มได้ครับเต็มเต็มคือบักกอกล้นมากเมื่อกี้นี่ครับ
ให้ ให้ แตกปังๆสิเลย
แตกปังปังขอให้ท่านผู้ชมได้จับเงินแสนเงินล้านสมปรารถนาทุกๆคนเด้อปู่ย่าครับสาธุสาธุสาธุ
คนลูกบ่เศร้า
บ่แม่นสิมาเลขที่เฮาว่าเมื่อกี้บ่
สิแม่น
หก
หกหนึ่ง
หกหนึ่งหรือเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
พอเบาหกหนึ่งปุ๊บก็ดังปังออกมาเลยเนาะ
โอ้ตกใจยาวเลย
บักกอกตกมา
แม่
ใส่หลังคาครับท่านผู้ชม
โอ้ยขนคิงลุกเลย
ตื่นเมิดว่าไผมายิงหยัง
<laughs>
เกี่ยวว่าไผยิงหยัง
เมื่อกี้เรายังหายเนาะ
ครับ
อ่า
ครับเดี๋ยวรอรุ่นเลขทูบน้ำกันครับท่านผู้ชมครับ
เก็บไว้เก็บไว้เอาไปตำสม
นี่เป็นล่างใช่สองสองสาม
เมื่อที่แล้วเห็นบ่ได้ทั้งมะกอกได้ทั้งเลข
เรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับผมเขยอีสานใต้ครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาตามต่อตัวเลขเนาะครับ อ่าของกระท่อม ปู่เดงย่าบุญครับ ปู่เเดงย่าบุญ
สารปูแดง
เลขกับเขาเนาะ ครับ
เขาเขาทั้งเลขของปู่เเดงหาเก่าแล้วก็ของ ของพ่อ
แม่นครับ
อืม
ก็คือพ่อพ่อบอกเลขอยู่ตรงนี้
พ่อ
เออ
ก็คือเก้าเก้าห้า
ห้า สอง
สองเก้าห้าสองเลขก็ออกห้าเก้าทั้งบนทั้งล่างครับข้างล่างออกเก้าสองข้างบนออกห้าเก้าครับท่านผู้ชม
ทั้งบนทั้งล่าง
ตรงนี้
หางเดียวแต่ทั้งบนทั้งล่าง
แม่นครับ และแต่ของปู่เเดงย่าบุญนี่กับเขาคือกันคือหาเก้าครับ เดี๋ยวงวดนี้เนาะครับมาตามต่อตัวเลขกันครับเพื่อท่านผู้ชมได้นำไปประกอบการเสี่ยงโชคก่อนเนาะครับ บางครั้งเลขอาจสิอ่านก่อนสินะครับอาจสิลงให้เบิ่งก่อนเพื่อได้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาขอโชคขอลาภพร้อมๆกันครับ
เสียงอีกาห้อง
ใช่ครับ สาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปู่ย่าครับมื้อนี้ผมเขยอีสานใต้ครับ อ่าได้มา อ่า ขอโชคขอลาภกับปู่ย่าคือเก่าครับงวดของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ อ่าสิ่งใดที่ผมได้เคยล่วงเกินปู่ย่าไปทั้งกายก็ดีทั้งใจก็ดีทั้งวาจาก็ดีก็ให้ปู่ย่าให้อภัยผม เขยอีสานใต้ได้เด้อครับ มื้อนี้ ผมก็มาตามต่อตัวเลขเนาะครับหลังจากที่ปู่ย่าก็ให้ตัวเลขในงวดที่ผ่านมาก็เข้าตรงๆเนาะครับ มื้อนี้ก็ เป็นมื้อดีเนาะครับผมก็เลยมาหาปู่ย่าอีกขอให้ปู่ย่าให้ผมเขยอีสานใต้แล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆคนสมปรารถนา แล้วก็ ให้ตัวเลขที่ผมกับท่านผู้ชมที่ได้มื้อนี้ จากปู่ย่า ขอให้เข้าตรงๆ ของเลขท้ายสามตัวฉลากกินแบ่งรัฐบาล ก็คือของรางวัลที่หนึ่งแหละครับปู่ย่าครับให้มันเข้าตรงๆเด้อครับขอให้ผมทุกๆคนสมปรารถนาครับสาธุสาธุสาธุครับ
เลขธูปตัวแรกครับ ปู่เเดงย่าบุญของเขยอีสานใต้ขอต่องวด วันที่หนึ่งกุมภาหกห้า ตัวแรกคือเลขสี่ครับ เดี๋ยวเราลุ้นตัวที่สองพร้อมกันครับ ปู่เเดงย่าบุญ เลขฝา เอ็ม ร้อยนะครับห้าห้าเจ็ดครับ ดูซิมาเลขฝาบ่ เดี๋ยวเราลุ้นตัวที่สองครับผม
เลขธูปตัวที่สองครับ ปู่เเดงย่าบุญครับ เลขศูนย์ครับ สี่ศูนย์ครับ เดี๋ยวรอลุ้นเลข ธูปตัวที่สามกันครับ สาธุสาธุสาธุ
คำเเก้วกำลังเก็บบักกอกครับ คำเเก้วหาเห็ดบ่นะ หรือว่าเพิ่นหาเลขเนาะนะ เลขธูปตัวที่สองครับคือเลขศูนย์ครับสี่ศูนย์ ปู่เเดงย่าบุญนะครับนี่ ออกตรงๆนะปู่เด้อสี่ศูนย์ครับเดี๋ยวเราลุ้นตัวที่สามพร้อมๆกันครับสาธุสาธุสาธุ หายังคำแก้ว
จ้าครับ จ้ากับห้อง
หา หาประกอบแน่หาเหล็กแน่ หาปูให้
เลข เลขก็ได้บกก็ได้เนาะโอ้
ค่ะ
ครับกอกไปตามสม เดี๋ยวครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ เลขธูปตัวที่สามครับ จากปู่เเดงย่าบุญครับ ก็คือเลข เลขเจ็ดครับ เลข
เลขธูปตัวที่สามครับ คือเลขเจ็ดครับ สี่ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์เจ็ด หรือสี่สี่ศูนย์หนึ่งว่า ก็ลองพิจารณากันนะครับเด้อปู่เเดงย่าบุญครับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้า ที่ผ่านมาครับปู่เราให้ตลอดเลย งวดเมื่อกี้เลขธูปปู่ก็ถือว่าเข้าเลยครับห้าเก้า นี่งวดนี้ครับเลขฝาเอ็มร้อยนะห้าห้าเจ็ดครับ ลองพิจารณาครับ แต่ปู่ เราให้อะไรครับ สาธุสาธุสาธุปู่ให้ทุกคนมันมีโชคแล้วนะปู่เด้อ สี่ศูนย์เจ็ดหรือสี่ศูนย์หนึ่งนะครับเนาะแล้วก็เลข โอ่งทองคำครับที่ว่าเขยอีสานใต้มันเห็นคือ ตัวเดียวเลยครับคือ หกหนึ่ง กับระวังเก่าหนึ่งนะครับเด้อ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับ ขอโชคให้กับทุกคนปู่ สาธุสาธุสาธุ
ก็ได้แน่นี่ ปูให้อีกแล้วค่ะ
ให้ยัง
ให้โชคให้ลาภให้ประกอบ
<laughs>
ให้ประกอบไปตำส้มตำ
ให้ทั้งเลขให้ทั้งประกอบเลยบ่นี้
ใช่ค่ะ